งวดนี้กินพ่อไม่ได้นะพ่อจะบอกให้นะ
เอาดีๆเด้อปู่เด้องวดนี้
ไอ้งวดว่าหันกระเช็ดเด่นไปก็คือนั่น
สงสัยอยู่
ยังข้ามหมากไว้ว่าฉันทั้ง
FC อยู่ทั่วประเทศเพิ่นแฮ่งอยากสร้างปู่เอ้ย
กะหูแล้วหูแล้วหูแล้ว
<laughs>
กะหูแล้วนางรัก
ครับโปรดภัย
จังสิพาคือรถแดงไป
สาธุ
ผู้ใดอยากไปนั่งพอคืนรถ
อย่าให้นางงามขี่นำเด้อปู่เด้อ
นั่งง่ามแต่ของนั่งแล้วคือไป จะเอาผู้ใดไปนั่งแล้วเดี๋ยวมันก็อีนั่งก็ต้องไปนะ ปักเสียเอกก็ไป มาหาเงินก็ต้องไปด้วยยิ่งตัวสำคัญใหญ่เลย อีนางนกเบี้ยก็ต้องไปสิ สมัยน้อย ที่ไปว่าเราพ่อไปว่างหลังว่างหลังไม่
ไปอยู่พอ
ไปก็ไปมาทาง
<laughs>
พ่อกับเราไปไหม
ไปค่ะ
ไปอยู่ครับ
ไปนั่งกันวะอีนั่งหล่านั่งทักหนาไปเลยไป อีนั่งนั่งเราไปไหมคือที่เฝ้าหอพอ
<laughs>
ไปคือการเราพ่อ ให้ไปเปิดหูเปิดตานั่งไร อีนั่งนั่งใจ บ่ได้ไปนั่งมอง ไปงานคือบ่ได้ไปนั่ง ข้าหน้าว่าไปบ่ได้ไปนั่ง ไปงานจังว่าไป ไปงานจังว่าไปอีพอว่าบ่ให้ไป ว่า ไม่เป็นไร ลูกหลานพอหลายขายุกคิ้วรถแบบนี้ ที่ได้ไปจอดเอาเข้ามา วานนี่แค่กันไปได้บ่า ลูกหลานคืนเต็มรถแล้ว เอาทำร่องมาพอเอารถบอกเสียเอกทำร่องไปนั่งไปนั่ง เอารถบอกเสียเอกไปนั่งแล้วนั่งก่อน
จ้าปู่
เพราะว่า บางทีบางครั้งนะ รถอาจจะเต็ม เข้าใจไหม
เข้าใจจ้า
ถ้ารถเต็มแล้วมันไม่มีที่นั่งต้องเอารถแบบเสียเอกไปสำรองเนาะ ไม่เท่านั้น อาจจะได้ไม่ไปครบคน เพราะว่ามันมีจำนวนจำกัดไง เอารถบอกเสียเอกไปใช้ด้วยพ่อกันนี่พอดีเลย พอดีเลย พอดีเลย นั่นล่ะ พิจารณาดูกันนะลูกเด้อ มีรถพอคันใดที่ออกมา เพื่อว่าลูกหลานไปนั่งหลายผู้หลายคนมันถือว่าพ่อพี่นั่งกัน เอารถบอกเสียเอกไปทำร่องนะเด้อ เข้าใจไหมเนี่ย
คร
เข้าใจ
ครับ
ับ
จ้าปู่
คือว่าพักกันปาก
กำลัง
<laughs>
ก้มคือ
คำ
ว่าตอนนี้ว่า ท้องไถว่า ไปได้ไปได้รถบอกเสียเอกกับรถพ่อสำคัญแค่นั้นจบของมหาเฮงเอาไว้งวดหน้า มันเหมือนหลายเราไม่พอ ไม่เป็นไรแก้ตัวได้
มีรางวัลนะปู่
น่าล่ะ พากันทีเตรียมตัวแล้วเตรียมตัว ใครจะไปกับพ่อขึ้นรถนะ อย่าให้พ่อขาพ่อคล้องนะ ใครจะเป็นคนขับ
ปู่
ถูกต้อง ขับให้มันดีแล้วพอ ขั้นขับว่าดีลูกหลานปีนข้องมาได้ว่าท่าน ระดับมึง ระดับเข้มเปลี่ยนโลกเลย ต้องธรรมดานะ ต้องธรรมดาวะ ขี่มาแต่ไหนเท่าไหร่แบบว่ามันขับได้เกลื่อนเลย รถกับขับไปสมัยใหม่แล้วพอพัฒนาหมดแล้ว ให้มันทันลูกทันหลาน ถ้าไม่ทันลูกทันหลานไม่ได้ มันถือหัวรานมือคู่จับว่า บ้าจังไหนอีกวะ
ขันจ้า
ใช้ขัน
<laughs>
ขันกับกระดาษกระดาษทันตัวขัน
ขันคารวะปู่จ้า
กะว่าจังทันได้ว่าขันมาขัน ว่าขันคือไก่เนาะพ่อขังงง
ขันคารวะ
อันนี้ขันคารวะอีกผ้าหน่อยนะพ่อนะหายไม่โชคไม่หลังไม่โชคไม่หวานได้แล้วพ่อเอาพ่อจะพิจารณาแล้ว
เราก็กินข้าว
จ้า
ได้ก็ใจเย็นใจเย็น ทุกสิ่งทุกอย่างต้องรอเวลา แล้วลูกแล้ว
จ้า
ได้หรือเปล่า ไม่นานก็นอน ได้ผัวบ่พอ no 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 ไม่ใช่ ว่ามันได้อย่างวะ จะได้ผัวง่ายว่านี่พ่อว่าฉันว่าได้ดอกหนึ่งเขากับว่าทุก หนึ่งไปหนึ่งว่าใหม่ ก็ได้สิไปเอามาเฮ็ดแนวเนาะเป็นจังค่ะ
เหมือน
งั้นพ่อกับว่าเอาเลย
ลืมเบิ่ง
หนึ่งขาวขาว มาเปิดออกมาเป็นขาวดำว่ะ
ก็ได้กินข้าวกำ
เป็นตะอุเป็นตะอายเนาะออกมาว่าได้
ขอขอบคุณขอบคุณ FC ด้วยครับเด้อสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ไม่ได้
จ้า
ไม่ได้ผัวหรอก หยุดฝันหวานได้แล้ว บังคับได้ลูกเต่าว่าให้เอาผัวหรือพอ จังที่เอามาหนังที่ข้าหนึ่งเขาให้กิน หนึ่งเขาแล้วก็ไม่หมอเนาะ ไม่ต้องเอาเพราะฉะนั้น ไอ้นางหนักน้อยเข้ากัน มันอยากจังทางแล้วเห็นว่ามันไม่ผัวมันอยากมาบ่า อึ้งตึง ผ่านพระทางกาใจอึ้งตึง มาเป็นหนังกอง แข็งอึ้งตึงด้วย โอ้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  ว่าเป็นท่าว่าเป็นท่า ว่าเป็นท่าน่ะพอง่างไหล
แม่นหยังน้อเข่งพ่อ
ลูกเต้าก็อยากได้รู้ได้ว่าท่าน
เข่งอึ้งตึงนี่แม่นหยังน้อเข่งพ่อ
หนังกองมันก็แข็ง
<laughs>
หนังหนาข้อหนาหนามันแข็งนะอะไรว่าคือหนังกอง ตีมาแล้วคือเสียงตึมตึมตึม มาแข่งได้แข่งดีแข่งนา เอ้าข้างในเนาะอีพอเบาให้ข้องว่า เอาพ่อเบาตามความเป็นจริงตามเห็นนั่น เป็นหยังคือว่าอยากยิ้มใช่นา มันเป็นจังไรขอถามเลยเถอะ
มันหนาวปู่มันหนาว
อ้าวหนาวกับยิ้มได้เยอะหรอก มันก็จะยิ้มมากกว่านั้นจะยิ้มให้คน ให้จิตใจเบิกบานได้ไหม ตื่นขึ้นมาแล้วเบิกอึ้งตึงแข่งมาถัง ว่ามันแข่งหนังกล่องเลย ว่าคักมากเลยคือยืมนาคนมาตีแท่นกล่อง ว่าคักมากแม่อีหลียังเนาะอีนั่ง แล้วแต่อารมณ์พ่อแล้วแต่อารมณ์ผัดว่าไร ไอ้ยังอีกว่ะ
ของลูก
ของไอ้ว่างมากน้อยว่ะถือไม่โชคไม่ดาวไม่โชคไม่หวานว่าพ่อว่าค่ะเป็นยังถือว่าไม่ถือแล้ว หาเบาหาว่าว่าถือว่าถือจะมาถือตัว เห็นแล้วล่ะ ได้ไหมพ่อได้สิได้สิได้สิ ได้อยู่ ได้หลายว่าพอตามจำนวนเงินจากของถือนั่นอย่ามาถาม ได้หลายบ่ว่าฉันตั้งแต่ถามให้แล้วแต่ของถือผู้ถือเนาะ ก็แล้วแต่เจ้าของถือฉันมันผู้หลายหวาน เงินไปหวาน
ของลูกจ้ะปู่
พออีนั่งกองกอน ถามว่าถึงไม่โชคไม่รางไม่โชคไม่ว่าไม่หรอก ว่าต้องถือเศร้าถือซะ ว่าเป็นยังจังว่าไม่พอว่าไม่โชคอีกมันถือหลายหรอแม่ มันถือหลาย
ซื้อหลายแล้ว
ถามว่ามันถือว่าเราพอ No
อ๋อ
โอ้ คือ no แห้ง เราจะตกใจค่ะพอถือว่าได้ไปคืนเขามา ได้ไปคืนตัวมันออกแล้ว ถามว่าถือได้โชคได้ลาภว่าอีนางกองกองว่าได้
บ่ได้น้อยบ่ปู่
อ้าว พูดยังไม่จบ
เหลือ
พูดยังไม่จบ บ่ได้หน่อย ได้หลาย
จ้ะ
ถามว่าได้หลายกว่าเก่าวะ No ได้หลายกว่าเก่าวะ บ่ได้หลายนะ
ไปเอาอีกบ่ปู่
มันบ่ได้หลายไปเอามาไปแล้วไปเอามาไปบ่ได้ดิ บ่ท่านไหน ตัวไหนพ่อ ปิ้งปิ้งปิ้งตัวไหนพ่อบอกมา กันน้ำมาเลขโลก เลขรถคันไหน มาละ รู้จักเลขรถบ่
เลขรถ
20สิปู่
ไม่ใช่ เดามาเดามา
1 2
แม่นตัวปู่บอกโซ่แล้วมันลดลงบ่ปู่
70บ่ปู่
ถูกแล้ว กันยังว่าเลขรถ รู้จักเลขรถบ่
จ้า
เลขว่ารถตัวไหน เรื่องไทยน่ะ
2071ค่ะปู่
น่ารักเลขรถ เลขรถ กันยังว่าเลขรถ บ้านเลขที่แม่ครูใช่หรือไม่พ่อ570โอเค
อืม
เลขรถเนาะ
กันยังว่าเลขรถ
เลขรถ
เข้าใจไหม
เลขรถอืม
บ้านเลขที่570ใช่ไหมโอเค ผ่านตลอด
ผ่านตลอด
ผ่านตลอดเลย
ผ่านตลอด
เพราะว่าเลขรถ เข้าใจไหม
กระดาษหมดเล่มแล้วเด้ปู่
ที่ให้ว่าแปลงๆจังหวะ ก็ยังว่าเลขรถ ถ้าลูกพาหลานคือเด็ก การยังว่าเลขรถ ว่าล่ะ เพราะฉะนั้นพิจารณาดูหลังแล้วเราคือเลขรถ
โซ่ตัวนี้มันโซ่หลายตัวบ่
อืม
ต้องขึ้นซ้ำนี่ล่ะ
อืม
มันมีสองรางวัล
เสริมเข้าไปคือตัวนี้
ก็ยังขาดตัวนี้
อืม หมดอีกแล้ว
น่ารักเลขรถ บ้านเลขที่มีความหมายมากนะลูกว่า
จ้า
ถ้าไม่มีบ้านเลขที่หลังนี้ไม่มีที่อยู่อาศัยแล้วลูกแล้ว
จ้าปู่
เพราะฉะนั้น บ้านสำคัญ คือวันที่เก่านะลูกเนาะ
จ้า
น่ารักได้รำบวงสรวงองค์ปู่ชีปะขาว นั่งปู่ชีปะขาวเข้ามาในวันที่เก่าท่านบ้านนะลูกเนาะ บ้านเลขที่570นะลูกเด้อ บ้านเลขที่570นำมานะลูกเนาะ บ้านเลขที่570นั่นแหละ กามาห้องอีกแล้วว่ะ แม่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  ว่าดิ
หืม
อืมแม่นแล้วแม่นแล้ว
แม่แม่ แม่แม่ถูกต้อง
กาห้องบ่ตุปู่
กาห้องแม่แม่ แม่แม่บ้าห้องจ่าคือเก่าแล้ว บ้าแม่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  พอชวนเด็กชายท้องโตเลยพอ ว่ามักตรงๆเฉพาะอย่าอ่อมของปรึกษามันเงยอย่างนี้ว่ากัน ไปเติมรถขั้นไหนมาว่า
ถ้าทำของเสียเอกปู่
แค่นั้นล่ะ
05 จ้า
ขี่ข้างเราเก็บข้อ ได้แค่นั้น
สาธุสาธุปู่
ไม่ได้มากมายและหลายตัวนะลูกนะ
จ้า
เอาแค่นี้พอ ถามว่าวันที่16โชคไงที่เขามาหอบแล้วลูกเล่า ได้ระดับ ถูกต้องแล้วลูกเล่า
จ้า จ้า
เองนั่งก็ถามว่าชื่อสื่อระดับพ่อเบาเลยชื่อ มันที่เย็นจังน้ำหรือที่หอนแม่นจังไฟ พี่น้อง นะ ที่ถูกใจคนเนาะ
ลูกซื้อ
เกือบตายอีพ่อว่า น่าล่ะ ฮัลโหลฮัลโหล มีบ้านเลขที่หรือเปล่านะนางสมพร ฮัลโหลฮัลโหล นางสมพรได้ยินพ่อหรือเปล่า บ้านเลขที่แม่ครูเท่าไหร่นะนางสมพรตอบด่วน ไม่ได้ยินอีก แล้วแต่ บ่สนใจฟังก็ได้แต่ บอกเรานะไอ้นางสมพรบอกเรานะ น่า
จ้า
เห็นว่ามาตอบพ่ออีกแล้วตอบแค่นี้นางสมพรมั้ง กาข้าวข่าวไปบอกเหรอ มา บ้านเลขที่เท่าไหร่อีนางสมพร บ้านเลขที่ลูกที่พ่อบอกบ้านเลขที่แม่คู่เท่าไหร่ ทวนความจำอีนางสมพรที่เชื่อ ว่าที่จำบ้านเลขที่ได้บ่ จำได้หรือไม่ได้ น่า จ้า จำได้อยู่จ้าว่าค่ะ กาห้องค่ะอีกแล้ว
จ้า
อืม
โอ้ยพอจะห้องรู้ร้ายเพราะขึ้นมาก็หา วันนี้ห้องคิวแล้ว
จ้า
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 ได้แล้ว
เจ้า
ถูกต้องแล้ว ถูกต้องแล้วเจ้า ถูกต้องแล้วเจ้าว่าทางกาห้องเนาะ มันก็ว่าเจ้ามัน คนอีหยังเขาเอิ้นเจ้า
คนเหนือ
คนใต้คนเหนือวะ
จ้า
คนเหนือล่ะก้า